อยากมาพูดเรื่องลูกนะครับผมที่มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะนะครับผมในข่าวในเพจทุกช่องมีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
หาดูได้นะครับ แต่ว่าอยากมาเปิดใจในครั้งนี้นะครับผมอยากให้ ทราบกันทั่วนะครับว่า เปิดตัวน้องคูณแล้วนะครับผม
อ่า
ก็มีลูก
เราได้รู้ไปแล้วว่าเรามีน้องคุณขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับผมมีลูกน้องคูณมาแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มีข่าวอีกว่า เป็นคนที่สองนะครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงไม่เปิดตั้งแต่แรกพร้อม
เดี๋ยว คนที่สองคือจริงหรือไม่
จริงครับผม
อ่า แล้วก็มีคำถามต่อมาอีกว่าทำไมเราไม่เปิดตั้งแต่แรกทำไมไม่ได้บอกตั้งแต่แรก
ครับ ครับผม ทำไมถึงไม่เปิดตั้งแต่แรกเพราะว่า
อืม
ผมก็ ดูแลอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ผมก็ ถามทางโน้นว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะมาออกสื่อมาออกอะไรก็เลย
อืม อืม
ไม่ได้ พูดไปทั้งหมดนะครับผม
คือประเด็นมีกับแม่น้องคุณก่อนสำหรับตัวน้องคุณอ่ะเราเปิดเพราะเราเคลียร์กับแม่น้องคุณแต่ว่า
ใช่ครับผม
คนต่อมา ก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรเราก็เลยยังไม่ได้เปิดตรงนั้น
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็ทางแม่เขาก็ยังไม่
ยังไม่
ได้อยากจะเปิดเพราะว่า
อืม
ก็คุณก็ดูแลฉันอยู่
อืม
ฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรประมาณนี้
ก็ไม่ได้มีอะไรนี่อะไรอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมทั้งลูกทั้งสองคนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ก็คือ มีจริงมีน้องคุณแล้วแล้วก็จะมีแล้วก็มีอีกคนนึง
ใช่ครับผมคือน้องก้าวครับผม
ค่ะ น้องก้าวด้วย
ครับ
เป็นความจริง
เป็นความจริงครับผม
แต่วันนี้พร้อมจะเปิดแล้ว
แต่วันนี้พร้อมจะเปิดแล้วนะครับ
เปิดจากปากก้องเองเลย
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับผม
มีเซอร์ไพรส์ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบครับผม
ยังไงคะ
วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์มาฝาก ทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ
ว่า มีลูกคนที่3แล้ว
ก็คือมีน้องคุณมีน้องก้าวที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านั้น
ครับ
แล้ววันนี้จากปากของก้องเอง
ครับ
ก่อนใครเลย
ก่อนใครเลยครับ
อันนี้ไม่มีใครรู้เพื่อนๆตรงนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่มีใครรู้ ครับผมเป็น
ก็คือมีน้องคนที่
คนที่ 3 ครับ
สามถ้าเรานับเนาะก็เป็นอีกคนนึง
ครับผม ใช่ครับ ก็ได้คุยกับคุณแม่เขาแล้วนะครับผมว่า ก็ดูแลนะครับผมก็คุยกันว่า
ค่ะ
ไม่อยากออกสื่อนะ แต่ว่าผมก็อยาก ให้เท่าเทียมกับ ลูกทุกคน
คือดูแลเท่ากัน
ใช่ครับ
แต่ ขอพี่ๆที่รับชมอยู่ขอพี่ๆสื่อว่า
ครับ
คนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะออกสื่อ
ใช่ครับ
นะก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขุดงี้ไหม
ครับผมใช่ครับ
ก็อยากให้ฟังจากปากก้องหรืออยากให้เห็นจากตัวก้องเองก่อน
ใช่ครับเขาอยากมีพื้นที่ของเขาไม่อยากออกทรงออกสื่อประมาณนี้ครับ
นะคะ แล้ววันนี้เราออกมาพูดแบบนี้อยากบอกอะไรกับ FC บ้าง
ก็อยากจะพูดกับ FC นะครับผมว่า ที่ผ่านมา คือก็ไม่ได้อยากโกหกนะครับผม ทุกเรื่องนะครับ ก็อยากจะเปิดทุกเรื่องนะครับผมเพราะว่า ยังไง
ยังไงมันก็คือเรา
ประมาณ ใช่ครับผม
จะถูกจะผิดวันนี้เขารักเราแล้วเราก็อยากบอกให้ทุกคนที่รักเขาได้รู้
ครับผม
รักเราได้รู้ นะฮะจากวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ได้พูดออกมาแล้วแหละน่ากล้องน่าจะสบายใจขึ้น
ครับ ก็เป็นเรื่องที่หนักใจพอสมควรนะครับผมหนักใจถึง ในชีวิตเลยครับ ซึ่ง จะเปิดลูกคนนี้ก็กลัวอีกคน
ก็อีกคนจะน้อยใจไหมจะดูแลเท่าเทียมกันไหมแต่วันนี้ก้องยืนยันเราว่าวันนี้เราดูแลลูกทุกคนเท่ากัน
ก็ ใช่ ใช่ครับ
รักลูกทุกคนเท่ากัน
ครับ
นะคะให้ทุกฝ่ายสบายใจได้
ครับ
สิมีอีกบ่นี่
ไม่มีแล้วครับ คงไม่มีนะครับผมแค่
<laughs>
ก็จะดูแลลูกทั้ง3คนให้ดีแล้วก็
ไม่อย่างครับไม่อย่างบอกกล้องบ้า
กูปวดหัวแห้งตอนนี้
โอ้ย
อีหยังก่อนคนที่สาม
ครับ
อีที่บอกกล้อง
ครับผม
พ่อเราเป็นบ่นี่
พอแล้วครับผม
ไปพระเพจมันมือนี่ไปเร็วๆ
โอ้ย
เพจมันให้มันแล้วซะ
พอ
พอแล้วเนาะ
พอแล้วครับผมแต่ก็ต่อจากนี้
เออ ไม่ถ้าไม่พอก็จะได้หาไว้อีกว่าจังหวัดไหนบ้าง
อ๋อ
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษคนคุณจะไปหาไปยังไง
ก็ต่อจากนี้ไปก็ โฟกัสกับเรื่องงานหาเงินเพื่อครอบครัวนะครับผมก็ลูกทุกคน
เออ ลูกสามคนแล้ว
แม่นครับผม
ลูกสามคนเมียจะคน
ครับบ่เอ่ยถึงก็ได้ครับ
เอาบ่เอ่ย <laughs> ก็
ครับ
สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับผมคนเรามันชะตาชีวิตมันเดินทางคนละเส้นทางคนเราเดินทางคนละเส้นจุดหมายปลายทางคนละที่คนละทิศเพราะฉะนั้นแล้ว อดีตที่ผ่านมาเราก็ขอให้เป็นประสบการณ์ของตัวเราทุกคนนะครับอนาคตไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วบอสกับทีมงานโตเกียวมิวสิกก็พร้อมจะ support เธอเพราะเธอก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวโตเกียวมิวสิก สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแต่ในอนาคตเราก็จะไม่รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะแต่วันนี้เรารู้แค่ว่าโอเค เธอเป็นแบบนี้อดีตเป็นแบบนี้ พวกเราพร้อม support ทุกคนแต่อนาคตก็บ่ฮู้เพราะว่าก็บ่รู้ว่าพี่เดียวอนาคตสิย่างได้บ่ก็บ่รู้ ข่อยสิเป็นจังไดก็บ่รู้ แค่นั้นแหละอันนี้ไม่มีใครรู้
วันนี้เรายังรักกันวันนี้เรายัง support กันให้จำวันนี้ไว้วันที่เราดีต่อกันไว้โอเคเนาะ
เรื่องอนาคตเราก็ ค่อยว่ากันเนาะแต่วันนี้โอเคลูกสามแล้ว
ครับ
พอแล้วนะ
ครับผม
กูเมีย
ครับ
ขี้ข้านออกข้าวแล้ว
ครับผม
พอแล้วเนาะโอเค
ก็พอแล้วครับผม
อยากกล่าวอะไรวันนี้ความรู้สึกอยากขอบคุณใครบ้าง
ยังไงก็ขอบพระคุณ บอสก่อนนะครับผมที่ให้โอกาสนะครับผมที่ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมในตัวของก้องวายุคนนี้นะครับผม อยากกอดสักทีได้ไหมครับ
ได้
ขอกอดสักก่อนนะครับผม
ก็ดีแล้วล่ะ ลูกสามคนก็จะได้ FC ก็จะได้ให้มาไล่เพิ่มอีก รู้แล้วว่าแพมเพิร์ดเดือนละจักบาท เดือนละจักหมื่น
ครับผมก็
เนาะ
สู่ต่อไปครับผมทำงานเพื่อ
เจ้าของอดอยากปากปิ้งก็ไม่ยังดอก
ครับผม
ถึงแม้ตัวเองจะกินข้าวเหนียวกับเจียวปลาแดก
ครับผม
ให้ลูกอิ่มไว้ก่อนเด้อจำไว้นะครับผมอ้าวขอบคุณ
ครับผม
FC อย่างแน่มื้อนี่
ขอบพระคุณนะครับผม จังใดก็ขอบพระคุณ FC โตเกียวทุกคนนะครับผมทุกบ้านทุกบ้านทุกหลังนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณทีมงานแดนเซอร์ทุกคนนะครับผม ขอบพระคุณเบื้องหลังทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจก้องมาตลอดนะครับ ขอบพระคุณทั้งบ้าน ที่ยังเมตตานะครับ ขอบพระคุณที่ ส่งกำลังใจมาให้ ก้อง วายุคนนี้นะครับ
คือเป็นซีเกตบันเนี่ย
ขอบพระคุณนะครับ กะสิสู่ ครับผมทุกก้าว ที่ยัง ผ่านมาจากโตเกียวนะครับ ขอบพระคุณบอร์ดอีกเทือนะครับ ก็ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ยังให้งานนะครับผม ที่ส่งงานให้ตลอดนะครับผมที่ให้ไปไล่ไปหยัง ก็เพื่อครอบครัวโตเกียวนะครับ ขอบพระคุณแม่คิงแม่แอดนะครับ ที่นำฝาก ก้อง วายุคนนี้ เข้ามาโตเกียวครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ให้กำลังใจก้องนะครับ
ก็ไม่เป็นไร คนเราอะมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่ว่าอนาคตของเองอะเองสามารถเลือกที่เองจะทำได้ พี่อยากให้เองอะเอาอดีตที่เองเคยผิดพลาด แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขในอนาคต ต่อไป อยากให้เองสู้ๆกับทุกสิ่ง เพราะว่ามีคนที่รักเอง มาก เช่นกัน